สวัสดีครับพี่น้องครับผมตอนนี้มาฮอด บ้านพักสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยมาเบิงความยิ่งใหญ่อลังการของเพิ่นพี่น้องครับมาเบิงความยิ่งใหญ่อลังการมาเบิงความ สำเร็จของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมมาฮอดแล้วนะครับตอนนี้ก็เตรียมสคริปต์สีซ้อมครับเตรียมสคริปต์สีซ้อมสวัสดีครับ มาพ่อทีมงานโอ้น่ารักเพิ่นต้อนรับอย่างดีพี่น้องครับเพิ่นต้อนรับ take care take care ศิลปินแขกมาจากทางอ่าศิลปินถือว่าเป็นเป็นแขกผู้มาเยือนเนาะครับเนาะคือจังผมคือจังศิลปินท่านอื่นๆ ศิลปินท่านอื่นๆมาฮอดแต่เมื่อคืนก็มีอันคุณพี่ศรีจันทร์คุณพี่บัวผัน มาฮอดแต่เมื่อคืน
อ่า อันแม่ใหญ่บัวผันจมอยู่
จมว่า
เขาเฮ็ดกับข้าว
<laughs> โอ้เขาเห็นเราเฮ็ดกับข้าวบ่โอ้ยตายแล้ว
แม่น เราเราไลฟ์สดเดี๋ยวเขาเขาให้เฮ็ดกับข้าว
เล่ามักเฮ็ดกับข้าว
อืม
เรามักเฮ็ดกับข้าวเราเฮ็ดแซ่บนำ
ครับผม
เพิ่นก็เลยให้เฮ็ดกับข้าวเบิ่งที่ละพี่น้องเบิ่งเวทีเครื่องเสียงเบิ่งอัน โดมใหญ่เพิ่นเนาะครับเนาะเบิ่งอันทีมงานอาจารย์ดนตรีเพิ่นก็เตรียมแล้ว เพิ่นเตรียมเพราะว่าผมเขียนสคริปต์มาฮอดจักหน่อยสิไปเขียนสคริปต์ให้เพิ่น สิไปเขียนสคริปต์แล้วก็ขึ้นซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมครับพี่น้องครับเตรียมความพร้อมเพราะว่า เฮาสิได้แบบว่าบ่มีข้อผิดพลาดเนาะครับเนาะเพราะว่าศิลปินหลายคือว่าต้องลั่นตลอดลั่นแบบว่า เรื่องเวลาเรื่องสคริปต์ต้องต้องแน่นอนพี่น้องครับเพราะว่าต้องแบ่งสรรปันส่วนกันให้ลงโตเนาะครับเนาะแล้วก็มา
งานนี่ฮู้บ่งานนี่
หื
นักร้องหมอลำซิ่งนี่หลายกว่างานกาชาด
หลายกว่า ว่ามันขนมาเบิดประเทศไทยแล้วล่ะครับหมอลำซิ่งนี่ว่ามันว่ามันเบิดแล้วแม่นครับแม่นหมอลำซิ่งอุบลหมอลำซิ่งอันนี้เพิ่นขนมาว่าซั่นทั้งอันนี้
เมืองอุบลมาหมดเลย
ครับ
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่แฮงนะครับ
เดี๋ยวอ่าเฮาไปเบิ่งทางใน
ไปเบิ่งทางในจักหน่อย
ครับไปเบิ่งทางในเบิ่งอ่า
ครับผม
ตามคุณเด่นชัยมาคนละคนที่อ่างงนะครับว่าเป็นเสียงผู้ใดการใช้วิไลศิลป์เด้อพี่น้อง
ครับผมอันเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งหน้าจักหน่อยแน่นี่
โอ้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 สวัสดีครับส้วัสดีครับสวัสดีครับ
โอ นี่นี่ อ้ายชายผมผู้เพิ่น
สวัสดีครับ
take care ผู้เพิ่นดูแลพี่น้องผู้เพิ่นมาต้อนรับ
แมน
ผู้เพิ่นมา
หักแพงกัน
แม่นครับผมเคยอยู่นำกันเคยสู่มานำกันช่วงที่เฮ็ดหมอลำเรื่องเฮ็ดหมอลำหมู่เล่านี่ล่ะ
เคยอยู่นำกัน <laughs> เออ แมนแมน แมน เออ
เป็นผู้พาหาเดินสอกเดินสายแต่กี้คุ้มแดนเซอร์คุ้มนักแสดงคุ้มหาเครื่องเล่าเราเป็นผู้จัดการวงแต่กี้
ครับผม มัน ช่วงนั้นมันขาดอย่างเดียวเนาะ
ครับ
ขาดง้อ
ขาดง้อขาดเงินพี่น้อง
ง้อง้อเงิน <laughs> เอา
ขาดเงินขาดยุคมันบ่มันยุคโซเชียลคือซุมื้อนี้มันก็ลำบากแหน่เฮ็ดสมัยแต่กี้ก็ได้
แมนแมน แมน สมัยแต่ก่อนนี่ต้องเฮ็ดป้ายเฮ็ดหยังสมัยสมุนบ่ต้องเลย
แม่นแต่กี้อุ้ยเฮ็ดป้ายกว่าสิพี่น้อง้สิรู้จักวงอัน
อุ ย เบิดหลายแสนจะบ่เฮ็ดป้าย
เฮาเบิดไปครึ่งล้านพู้นแหล้วเฮ็ดป้ายแต่กี้เฮ็ดพันป้ายเนาะพันกว่าป้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวถึงรางวัลที่หนึ่งสิพาเฮ็ดอีก
เดี๋ยวจังเฮ็ดอีกถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน บ่ยอมแม่นบ่นี่สิบ่ยอมแม่นบ่
บ่ยอมเด้ บ่ยอมเด้ทำนองอุบลบ่ทันมีได้หมอลำน่ะ
แม่นบ่เอาหมอลำทำนองอุบลเนาะเอาเอาบัดนี้
เอา เอาสิพาอันคุณเด่นชัยภาพอย่างเลาะไปเบิ่งครับผม
ครับผม ย่างมาเลาะเบิ่งพี่น้อง
พระเอกนางเอกเขาก็เตรียมซ้อมครับพี่น้อง
เตรียมซ้อมแล้ว มีตั้งแต่อัน เข้ามานี่มีตั้งแต่ยูทูบเบอร์ได้พี่น้องเพิ่นย่างเต็มสวดสวดแตกสวดสวดเลย
โอ้ยแตกสวดสวด อันนี้ก็ครูวิกกี้นะครับผม
เนาะ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เกียร์นี่ป๋า
อ่าสวัสดีค่ะ ครับผม คุณสุ
อันนี้คุณสายใยสายใย
คุณสุสายใยครับผมนี่มือแรงมือแรงได้ยินว่าอัน
เอาเข้าไปเข้าไปเข้าไป
Featuring กัน
featuring กัน
อีหยังคือ featuring
เพิ่นสีผมกับคุณสายใยนี่ร้องเพลงคู่กันมือแรง
อีหยังคือ featuring โอ้เราเป็นคู่กันติโอ้ยคนละคนละคืดไปทางอื่น
เพลงหยังเฮาแม่นเพลงหยังเฮา โอ้ย
เว้ย
ว่าไปทั่วทีบ
ขึ้นไปทางใด
คือเราไปซีดเบส featuring
ว้าย
เออ
featuring เนาะ
สวัสดีครับผมเพลงหยังก็เฮามือแรง
ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องพู้นแหล้ว
ปล่อยน้ำซะนะโอ้ยนี่ล่ะพี่น้องครับ
หน้าน้องแหงสิปล่อยน้ำใส่หน้าน้อง
เจ้าของผลงานเพลง
ฮะ
กอดน้องแน่นแน่น
จ้า
กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆนี่ล่ะพี่น้อง
พูดนะ
แฟนคลับ แฟนคลับหนูเด้เนี่ย
ผมเป็น เอฟ ซี เล่า
บอก
คุณน่ะ
ครับเป็นเอฟซีเล่า
แม่นบ่แล้วร้องเพลงหนูได้เด้
อีหลีผมกอดกอดน้องแน่นๆนี่ว่าโอ้ยสุดยอดเลยสมัยแต่ก่อน
ผู้ใดบ่รู้จักเพลงนี่ถือว่าแม่นบ่แม่นคนอีสาน
แมน
ดังหลาย
สุดยอดเลยบ้านนี้แห้งมือแรงสิได้ร้องเพลงคู่กัน
เจ้าอย่าเจ้าอย่าสั่นเด้อ
แห้งสิได้ขึ้นพี่ โอ้ยสั้นแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> ครับผม
<laughs> สั่นนี่สั่นสู่แม่นบ่
โอ้ยสั้นสู่สั้นสู่จังว่าโอ้ดีใจแห้งเสื้อไผ่แห้งเพิ่นจัดสคริปต์มาจังไดจังให้เด่นใส่ขึ้นไปร้องคู่กับคุณสายใหญ่
แม่นบ่
มีตั้งแต่แบบว่าเห็นเล่าเป็น เอฟ ซี เล่ามาแต่ดนแต่นาน
พู้นน่ะ
อาจารย์ดนตรี
ผู้ใด
นั่งเต็มอยู่
ผู้ใดที่กำลังเบิ่งเอ่อช่อง YouTube นี่อยู่
ครับ
ฝ่าวซื้อบัตรจองตั๋ว
ครับ
บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเบิ่งสองมื้อสองคืนพุ่นเด้
แม่นครับพี่น้องครับ
ครับผม
จัดเลยพี่น้องจัดเลยคุ้มค่าแน่นอน
อืม
นะครับหมอลำซิ่งทั่วฟ้าเมืองไทยโดยเฉพาะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่พี่น้องครับ เอฟ ซี หลายอยู่แล้ว
ค่ะ
กุ้งสุภาพรไมพัชรี
ครับ ครับ
บัวผันทั้งโสศรีจันทร์วีศรีเด่นชัย เอ อนุชาวิเชียรชัยเลิศป๊าดบ่แม่นยกเมืองอุบลมา
ครับ ตั้งเวทีครับตั้งเวทีขึ้นมายืนเบิ่งซื่อๆก็คุ้มแล้วพี่น้อง
เนี่ย
สัมภาษณ์อ้ายเด่นชัย
เฮ้ยครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่
เดี๋ยวอาจารย์นักดนตรีก็เริ่มเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ดีใจแห้ง ครับ เดี๋ยวจักหน่อย ซ้อมกับอาจารย์นักดนตรี
เดี๋ยว
อันมีแนวสิถามอยู่อะ
อาจารย์ขอจะคลิปก่อนเด้อจังสิไปซ้อมน้ำครับผมครับผม
มีแนวสิถามอ้ายอ้ายการ
กันมานี่
เออเออ
ชัย อันอยากรู้ว่าในขณะอันช่วงโควิดนี่อ้ายไปเฮ็ดอิหยังอยู่
อืม
อืม
ผมบ่
แม่น
ช่วงโควิดนี่ผมก็อยู่บ้านเฮ็ดอันขายอะไรรถยนต์
โอ้ขายอะไหล่รถยนต์
ครับขายอะไรรถยนต์ขายหัวฉีดขายเทอร์โบรถยนต์นะครับอันนี้นำเข้าจากประเทศจีน
พู้นน่ะ แม่นบ่แม่นบ่
ครับแมนครับค้าขายไปนำคุณสุค้าขายไปนำกับว่า เจ้าสิว่าจังไดเนาะมันก็เป็นถือว่าผมเริ่มมาสี่ปีแล้วล่ะ ก็เลยว่าช่วงโควิดมาก็เลยเอาพอได้อยู่ได้กินแหน่พอได้ค่าใช้จ่ายใส่ซอยเนาะครับเนาะ
เพราะว่าช่วงโควิดทุกคนบ่มีงานเนาะอ้ายกานต์เนาะก็ต้องมีธุรกิจเป็นของเจ้าของ
แม่ ก็ก็ใครกว่าเฮาเฮา
ครับ
มีแนวเฮ็ด
เฮามาอยู่ถูกหม่อง
แม่น
มาอยู่สาวน้อยนี่ถือว่ามาอยู่ถูกหม่อง
แม่นแม่นครับ
เพิ่นมีงานให้เฮ็ดตลอด
ครับโอ้ยสุดยอดแล้วเดี๋ยวมาอยู่นี่
เนี่ยเดี๋ยวถามก่อนว่าโดนปานใดอ้ายจั่งได้ออกงานนี่ หัว หรือว่าหัวแต่ได้มาตั้งแต่โควิดหรือว่ามีงานอื่นนำบ่
ปกตินั่นมีแต่ไปงานน้องไปงานไปอันเวทีน้องของนาริตะไล่ของน้องแพ้วของน้องบิ๊กปกติขึ้นไปขึ้นนาริตะไล่ทุกไฟทุกทุกครั้งเนาะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าดีใจที่บอสโจที่สาวน้อยเพิ่นเอิ้นมาสร้างสีสันในตรงนี้เนาะครับเนาะได้มาได้มาขึ้นเวทีอันยิ่งใหญ่อลังการครับผมดีใจขนาด
อืม ช่วงนี้สัมภาษณ์อ้ายเด่นชัยเด้อค่ะ
อืม
ครับ
ศิลปินดังมานี่ปล่อยให้หลุดมือไปบ่ได้
ไปหลุดมือไปบ่
<laughs> ต้องมายืนโซเลกันก่อน
อุ้ย
ไอ้กานต์ชัยก็เพราะอ้ายกานต์ชัยโอ้ย
เป็นหยัง
ครับ
สะออนเพิ่น
สะออนนี่หยัง
สะออนคลิปเพิ่นนั่นแหล้ว
สะออนความเฒ่าบ่
บ๊ายบ่ล่ะ
<laughs>
หน้าตาบ่ทันได้ไปก็ช่างมันเถาะอ้าย
บ่
ครับผม
แม่น
กระซังมาเฒ่าว่าแต่อ่ากินกินอุ่นนอนหลับ
เลาเฒ่าแต่อายุเลาเดะ
นั่น
อืม
แต่ว่าหน้าตาเลาหุ่นเลาหน้าตาเลานี่บ่เฒ่า
หน้าบ่เฒ่า เอาคนสิมีเงินไปหน้าตั่ว
ยังคือเก่า
สาธุ
แม่น
เป็นอาเสี่ยไปหน้าตั่วนี่ เบิ่งเบิ่งหน้าเลาแหน่บ่เฒ่าเดะ
สาธุ สาธุ
แม่นบ่อ้าย
เป็นอาเสี่ยไปหน้าแม่นแม่นรวยซุมื้อนี้ โอ้ย เป็นเทิงเป็นเทิงศิลปิน
เสียขาด
เป็นเทิงยูทูบเบอร์ เป็นเทิงอิหยัง
เป็นทั้งเป็นทั้งเปิดสำนัก
เปิดสำนัก
เปิดสำนัก
บอกเลข
ขายเลขบอกเลขบ่
พู้นน่ะงวดต่อไปพี่น้องต้องเอาเลขกับอ้ายกานต์ชัยเด้อพี่
ป๊าด
สี่งวดซ้อน
น้องเด้อ
สี่งวดซ้อน นี่
งวดที่
ถูกแม่นบ่สี่งวดซ้อนนี่
ถือถืองวดสี่งวดซ้อนงวดที่หาบอกเขาอันเจ็ดเก้าหนึ่งออกเจ็ดหกหนึ่ง
<laughs> บ่ โอ
เกือบได้เงินล้าน้
ใกล้เคียงใกล้เคียง เกือบได้เงินล้าน
เที่ยง เอาเดี๋ยวสิพาอันน้องทรายไปเบิงอาจารย์นักดนตรี
ค่ะ
ครับผม
จะข้าวก่อนเดิน
ครับพาไปสวัสดีอาจารย์นักดนตรีแหน่ครับผม อาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับผมอ่ะเพิ่นกำลังหาโน้ตหาหยังซ้อม
อัจฉริยะอัจฉริยะพุ่น
ครับผมโอ้
อาจารย์เมื่อกี้เคยเห็นบ่
เคยเห็นเคยเห็น
อัจฉริยะนะ
ผมเป็น เอฟ ซี เล่าตัว
เราแกะเพลงเราฟังปุ๊บปุ๊บเข้าเดียวเลยย่อมย่อมอีหลี
สุดยอดเลย หาหาที่ไหนบ่มีแล้ว
บ่มีแล้วนะครับผม
เนาะนะครับ
ครับผมนี่คืออ่าความอ่าความอลังการของทีมงานสาวน้อยนะครับผม
ความอลังการความถือว่าความลงตัวสวัสดีครับผม
ครับ อันนี้กับพระเอกนะครับผม
นาน
แขนข้อเหลื่อมไผกระไร
พูนอันกำลังแดนเซอร์กำลังซ้อมอยู่ไกลๆพุ่นพี่น้อง
ซ้อม สาวน้อยเอวไว้ทั้งพุ่น
สาวน้อยเอวไว
มื้อนี้ลำสิ่งปะทะลำเพิ่นจะยังสิเกิดขึ้น
ห้วย สิพาเด้าอย่างคักเลย
แต่ว่าอันว่าขนลุก
หึ
เด่นชัยปะทะสายใหญ่นี่คือขนลุกแท้
อีหลีเด้
เฮ้
จังว่าเพิ่นคิดได้จั่งใดคนจัดสคริปต์เพิ่นคิดได้จั่งใด
มัน แต่กี้เฮาเคยเห็นแต่ว่า นกน้อยอุไรพรสายใยกอดน้องแน่นๆเนาะอุ้ยเพิ่นดังแท้เด้เข้าหาตัวยากได้แต่กี้
อืม แม่นแม่นโอ้ยสุดยอด เข้าหาตัวยากกว่าสิมาพ้อเลากว่าสิมาพ้อตัวจริง มามาบัดนี้ ไปพ้อกันแต่งานรับเชิญนั่นแต่อยู่ท็อปไลน์ไปไปลางเทื่อกับเพิ่นก็บ่ได้เข้าใกล้เพิ่นเด้บ่ได้คุยกับเพิ่นจั่งซี้
โอ้ยเพิ่นอันมาตรฐานเนาะ
ครับบาดนี้นี่มาพ้อกันมื้อนี้แฮ่งได้จัดสคริปต์เพิ่นจัดสคริปต์มาร้องคู่กันพร้อมพี่น้อง
นี่คือเวทีนะครับ
จั่งใด ครับผมเวทียิ่งใหญ่อลังการคัก
เวทีที่เด่นชัยเตียตีลังกามาแรกครับ
ไสพ่อหม้องผมแล่นบ่นี่แปลว่า นี่ป๊าดมันคือสิไหลคักแท้มื้อแลงนี่อุ้ยเบิ่งเดี๋ยวเราต้องแบบว่าเราต้องกะระยะก่อนว่ามื้อแลงนี่เราสิแบบว่า
การะยะการะยะ
นี่อุ้ยได้ได้พอดีพอดี
ได้บ่
สองรอบพอดี
ถ้าบ่ได้เสียเขาต่อเวทีออกอีก
สองรอบพอดีกันสามรอบนี่บ่เป็นลม
นี่พระเอกพระเอกวัดศิวดล
ครับผมเห็นแล้วเห็นแล้ว
พระเอกเงินล้านเวที
โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับผมสุดยอดอุ้ยซุมื้อนี้เพิ่น
พระเอกเงินล้าน มา มาไล่แต่ละไหลเป็นแสน
แม่นพี่น้องครับ
บ่บ่บ่แสนก็ขาดอยู่ประมาณพันสองพัน
มาแรงอีหลี
วัดศิวดลเข็มกมลชัยนะครับมือแรง
ครับ เด่นไส้เด่นไส้ขึ้นเวที
โอ้ดิ
มาไล่นี่ได้อยู่ดอกประมาณ
พันหาบ่
พันห้า
เว้าเลยๆเนาะเอาเคยอยู่ร่วมกันไหมหูอยู่
<laughs>
อยู่นำกัน
แต่ว่าระดับพระเอกก็ต้องแสนพี่น้องต้องหลักหมื่นอ่า
ไปเบิ่งโลดถ้าบ่เชื่อ
สุดยอดเลย
ครับ สะอาดสะอาดเนาะกว้างขวาง
ครับ โอ้ยอ้ายข่อยลืมเอาไมค์ให้เจ้า
บ่เป็นหยังเสียงดังอยู่แล้ว
ลืมเอา <laughs> เสียงดังแม่นบ่
เออเสียงดังบ่เป็นหยัง
อ่าได้ยินแน่อยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะอ่าสนทนากันไปนำครับเว้ากันไปนำนะครับ
อ่ะพี่น้องครับต่อไปก็สิขออนุญาตพี่น้องเตรียมซ้อมนะครับผม
ครับผม ครับ ขออนุญาตพี่น้องซ้อม
ให้อันคุณเด่นชัยซ้อม
ครับ
คลิปนี้ก็ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากในเด้อช่องกรรชัยลำเพลิน
ครับ
Official
ครับผมครับฝากนำพี่น้องอยู่นำกันนี่ละป้วนเปี้ยนวนเวียนมาพ้อกันจนได้เนาะครับเนาะเอาสิละพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
เออ ดูน้ำกัน ครับผม คร บสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับนะครับผม